สวัสดีครับผมแทชชูฟาร์มจระเข้สมุทรปราการครับ วันนี้นะครับผมพามาเจอของจริงนะครับเด็กฝั่งธนอีกคนนึงนะครับใช่ไหมพี่ที่นี่ฝั่งธนไหม
ใช่ครับ
วันนี้ผมข้ามฝั่งมาเลยนะจากฝั่งปากน้ำนะมาฝั่งฝั่งธนเลยนะครับฉายาก๊อฟวากนะครับผมฉายาก๊อฟวากเนี่ยพี่ได้มายังไงครับ
ไม่ทำไมหนุ่มอ่ะ
วัยหนุ่มนะทำไมก็ถึงเรียกพี่ว่าก๊อฟวากครับ
ผมไม่ต้องตีครับผมร้องเพลงพวก
อ๋อ
เรโทรพวกเมทัลอะไรเงี้ย
อ๋อพี่ก็เลยแบบว่าวากได้อะไรได้ใช่ป่ะเขาเลยเรียกก๊อฟวากนะโอเคนะครับประมาณนี้นะ
ใช่
ก็ดั้งเดิมนี่พี่เป็นคนที่ไหนครับเกิดที่ไหนพี่
ฟังคนครับจอมทอง
เด็กจอมทองเลยนะ
ครับ
ซอยจอมทองสิบสองนะ
ครับ
โอเคก็ที่นี่ไหมเล็กที่นี่ไหมหลังวัดมะเกลือนะ
ใช่ ใช่
โอเคฝั่งธนของแท้เลยนะผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสมัยหนุ่มๆเนี่ยพี่เที่ยวอยู่แถวไหนครับแล้วเที่ยวอยู่กับกลุ่มกลุ่มไหนครับพี่
เชื่ออยู่แถวที่บ้านเลยนะ
เที่ยวอยู่แถวนี้นะ
ครับ
กลุ่มพวกเพื่อนๆพี่ช่วงนั้นก็อยู่ในวัยแบบวัยรุ่นนะ
ครับ
มีใครบ้างพี่ตอนนั้นยุคนั้น
ก็ไอ้โต้งโต้งบ้า
อ่า
พี่บอลบนศิลป์
บอลศิลป์นะ
ครับ
รอบที่พี่เข้าไปอยู่วัยหนุ่มทสวยุทธยานี่รอบนั้นพี่โดนคดีอะไรเข้าไปครับ
รอบแรกเลย
รอบแรกเลยนะ
คดีปล้น
ก็ทั้งหมดกี่คดีนะพี่
สิบห้า
สิบห้าคดี
สู้ยาที่สาม
สู้นะสิบสามเลยนะก็เท่าเหลือสองคดีสองคดีนี่ติดกี่ปี
ครับ สิบปีหกเดือน
สิบสิบปีหกเดือนนะครับโดนก่อนที่พี่จะย้ายไปวัยหนุ่มเนี่ยพี่ ติดอยู่ที่ไหนก่อนครับ
พิเศษทน
พิเศษทนนะ
สองเดือน ระยะเวลายาวแล้วนี่เลย
ครับผม ครับผม
อยู่กับพวกที่เอ๋ของเตยเอ๋บ้าเอ๋บ้า
อ่ะ อ๋อเจอเหบ้าก่อนลาดยาวนะ
อยู่ด้วยกัน
อ่า
ก็แบบว่า เกทุกอย่างอะ
อ่าครับผม
รับชงรับจ้างรับตีหัวพวกนักเรียน
อ๋อ
เรื่องนึงชอบเบียร์คนไทยอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันแก่เขาไม่ไม่พอใจบอกก็มาให้สองพันก็ไปแล้วแหละ
อ๋อแสดงว่ายุคนั้นพี่ก็รับจ้างตั้งแต่รอบแรกเลยนะ ก็คือเขาจ้างอะไรมาพี่จัดหมดเลยอะ
เอาหมด
ตอนนั้นพี่สักออกหน้ายัง
ทุกอย่าง อย่างครับ
ยังไม่ได้สักโจ๊กเกอร์ที่หน้าเลยนะ
อย่างอ่ะ
อ่า
ก็มีมีชื่อย้ายไปหนึ่งไง
ย้ายไปปีไหนพี่จากลาดยาวไปวัยหนุ่ม
สี่เก้า
ปีสี่เก้านะ
ใช่
ครับผม
แล้วมีบ้านเรามามีผู้รับจากประทับใจนะคนแรกเลย
อ่า
บอยเป็นเดย์
นะคนนี้นะ
เดินเข้ามาเลยบอกใครฝั่งเขาบ้างผมยกมือบอกเอออยู่อยู่
อ่า ครับตอนนั้นบอยเมนเดย์เป็นพ่อบ้านเนี่ยพี่เป็นพ่อบ้านของฝั่งธนนะ
ใช่
โอเค
พอเราเข้าไปถึงเราเข้าในอ่ะ
ครับ
พอเราฟังหน้าเรางงเลย
อ่า
ฝั่งคนห้ามรวมตัวนะทุกบ้านอ่ะนั่ง
เพราะว่า
คือมีได้แค่บ้านละห้าคน
อ๋อ
ถ้าเกินห้าคนนี่เราไปปิดเลย
อ่าไม่ให้รวมตัวเกินห้าคนเลยนะพี่
ใช่ห้าคนโดน
ถ้ารวมเกินเกินห้าคนนี่โดนหมดเลยนะครับ
ชุดพวกโพดางพวกแก๊งอะไรเนี่ยแต่แจ๊แจ๊อยากเอาบ้านเราเยอะ
อ่า อ๋อ
แค่สายหนุ่มหนุ่มสายเงิน
อ่าสายเหนียวพี่ไปทันสายเนียนด้วยเหรอ
ทัน
อ่า
เขาเอาว่าเราเขาก่อนหน้าไปพวกบ้านเราโดนปิด
ครับ
บ้านบางคนโดนปิด
อ่า
มีบอลเดย์ตอนยุคบอลเดย์ก็
เออ
แย่งพันยาวโดนปิดโดนแทงหลายลูกผมชอบนะ
อ่า
เออเรียกขวัญใจทุกสว่างรู้เปิดผมยาว
อ๋อ
โดนแล้วบ้านเราปิด
อ๋อโดนบ้านลพบุรีปิดใช่ไหม
ทั้งบ้านเลยเขายืนแรกอยู่คนเดียว
อ๋อ
ผมไปไม่ทันแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าเจ็ดลูกอ่ะบอย
อ๋อพี่บอยเมนเดย์นะ
เออบ้านสบอมีบ้านบอยบ้านบอยมีบอยบอยกรีน
อ่า
พวกจะลัง
ครับผม
เราก็ได้อยู่อ่ะคือก็ไม่มีใครยุ่งกับบอยกรีนเนี่ย
ครับผม
ชี้พวก พี่แผลพวกพี่บอย
อ่า
เกมนี่พวก
บอยแมนเดย์นะ
ยายก็ไอ
อ๋อ
แล้วหัวเรือฝั่งนู้นกูเราอะพวกย้ายหัวย้ายไปเลย
อ่า อ๋อ
ถ่ายปิ๊กก็ใจแล้วก็ถ่ายปิ๊กเอาไงมันจะเราใช่แล้ว
อ่าปิ๊กวัดจันทร์นะปิ๊กวัดจันทร์ก็อยู่กับพี่ด้วยนะ
ใช่เลยปิดแม่งแล้วปิดแม่งเราได้นะ
ครับ
ใช่ป่ะเออก็ก็เล่นเลย
อ่า ครับผม
ลงมาลงเย็นเล่นกันเลยเล่นเสร็จปุ๊บ
อ่า
ฝั่งบ้านเราขึ้นแล้ว
ครับ
แล้วปอขึ้นพวกนี้ขึ้นหมดเลย
อ่า
คือเขาเขาเขาบอกว่าตอนนี้อยู่อ่ะสบขึ้นหมดเลย
อ่า อ๋อตอนนี้อยู่นะสปอร์ขึ้นสุดๆเลยนะพี่
ใช่เอย้ายเงียบ
อ่า
ให้ฝั่งนู้นมาปิดสบอีก
อ๋อพอเอย้ายไปเสร็จปุ๊บฝั่งนู้นก็รวมมาอีกฝั่งอยุธยานะ
อืม
รวมมาปิดฝั่งเรา
ใช่มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ขึ้นเลยนะแต่ยิ่งตอนที่
อ่าอ่า
นนทบุรีย้ายมา
อ่า
ตอนที่นนทบุรีย้ายมาจะแยกมาอยู่ผมครึ่งหนึ่ง
ครับ อ่าอ่า
ผมรับแล้วแล้วผมเป็นพ่อบ้านอยู่แล้วพ่อบ้านฝั่งคนละ
อ่า ครับ อ่า
ผมรับมาชุดบางละชุดอะไรด้วยเนี่ยแต่ชุดพวกผี
อ่า
ตีหัวจะหนำหนำมาเพื่อ
ครับ
เฮ้ย ในบ้านทะเลาะกัน
อ่า
เรื่องเรื่องนี้องุ่นเรื่ององุ่นเลือด
เรื่อง
ไม่ยอมมันอะ
อ่าอ่า
แต่จะหนำไม่มีแผลให้ตู้อยู่แล้วแทงเลยนะ
ครับ
เฮ้ยมันตัวมันปัดปัดปัดเข้าไปตัวแทงเข้าไป
อ๋อ
แต่จะหนำไม่ยุ่งผมพวกเด็กในบ้านเดินมาหัวใส่กันบ้าง
อ่าอ่า
เขาเริ่มมาฝั่งบ้านเราอะมารวมแต่กิ่งอ่างมาแล้ว ไอ้กิ่งอ่างอีกงาบัวเอาปอ
อ่า เก่ง ฝั่งสปอนะ
กิ่งอ่างหัวผ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ควร
อ่าอ่า
เก่งบอกก็มึงไม่ยอมไม่ยอมผมก็เดินไปเลยเอาไอ้หม้อไปใส่แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
อ่า ครับ
ป้าเป็นประกาศเรื่องชื่อผมไป
อ่า
ขึ้นซอยข้างหน้าเลย
อ่า
ขึ้นซอยซอยที่ไม่ขังหอนเลยนะ
ครับผม
ไม่แบบว่าซอยเล็กอะไรบ้างปิดอีกแหละ
อ่า
คือปิดแน่เลยห้ามห้ามต่อห้องข้าง
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
แล้วหนึ่งหนึ่งบ้านเราบออยู่ฝั่งคนอยู่ฮะ
อ่า
แล้วเอาเอาน้ำอ่ะ ถูกว่าน้ำวนแล้วช้อนช้อนหมุนทุกวันอ่ะ
อ่า อ๋อ
จนมันไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยไม่ดูหนังกันคุยกับพวกในบ้านอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
นอนห้องแค่เนี้ย
อ่าช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆสามสิบหกคนเลยพี่
นอนสามที่หกคน ผูกเป้เหมือนพวกเรายางมุมเนี่ย
อ๋อ
นอนด้วยกันแล้วพักหนึ่งนี่ขึ้นมาอุพายขึ้นมา
โอพาดขึ้นมา
ตู้ขึ้นมาอุพายแทงขาผมผมก็แทงหัวแทงข้างบนเสร็จปุ๊บลงซอยลงซอยมาก็มีไม่มีเลือดพักหนึ่งก็ ผู้หญิงร้าย
ครับ
อย่างนี้ทางใช้ทางเนี่ยทางไอ้แพ้
อ๋อ
ยามียา
ครับ
เรื่องเรื่องเขาผิดใจคือข่าวกองมั่ว
อ่าอ่า
เขาบอกว่าบ้านวิทยา มันโยนเหล็กข้ามข้ามอย่างเงี้ยเพราะวิทยาอยู่อย่างเงี้ย
ครับครับ
โยนเหล็กข้ามมาเป็นกระสอบเลย
อ่า
คือไอ้นั่นบอกคู่จริงๆโหรวมเลยเอาเหล็กออกให้หมดเลยคือบ้านไม่เหล็กเขาออกแต่คือว่าวันที่โยนออกมา
อ่า อ่า
ไม่ไปเก็บมีมันอยู่จม
อ๋อ
แพ้เลยโยนแบบว่า ไม่ใช่เรื่องอ่ะ
อ่า
เก่งไม่แทงเราเก่งไม่แทงมีหนักแต่หัวหัวไปหมดเลยหัวไปหมดเลยแต่ว่าแล้วก็
อ่ามี มี อ่า
ไอ้ปิ๊กอาจารย์
ครับครับ
มีโต๊ะ
มีพี่ไปด้วยป่ะ
ไปแล้วเมย์
อ่า มีเมย์ด้วย
แต่เมีย
จันเมย์นะ
ใช่แต่เมีย มันจะไปห้าม
อ่า
เพราะมันซื้อไอ้แพะที่ขึ้นมา
พี่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยแต่พี่ไม่ได้เข้าไป
เข้าไปเข้าไปถึงคนเยอะคือว่าเราอะบ้านเรานะกับสมุทรปราการนะ
อ๋อ อ่า
เข้าเข้าบอก็ห้าคนเดินไปห้าเข้าเดียวมั่งมั่งมั่งลากไปที่เลยนะอย่า
อ๋อ อ๋อสะเทือนขนาดนี้เลยเหรอพี่เวลาเราจะเดินไปไปไปทำอะไรเนี่ย
ใช่เข้าเข้าน้ำไปคนเดียวโดนลากไปที่เลย
โอ้โห สุดยอดนะ
ลากผมนั่งอยู่อยู่ริมแค่ฟุตบาท
อ่าอ่า
ลากลากถึงกลางกลางสนามมาพี่ไปลากนั่นน่ะยังไงที่
อ่า
ผมเดินฝ่าหมดเลยนะ
อ่า
ผมขอผมก็ลากกับคุณมาผมไม่ไม่อยากให้แต่ว่าเราโดนอ่ะ
อ่าอ่า
เขาให้เรานะ
อ่า
ให้ผมอ่ะ
ครับอ่า
มันแค้นอ่ะ
อ๋อ
สั่งยางมาแค้นแล้วสบพระสบหัวหัวมาเรียบร้อยมันติดหมดเลย
อ๋อ
เขามันก็เป็นความแค้นอะไรเงี้ยพอ
อืม
เมื่อบอลหัวอุ้มก็ บีบลงเขาบีบบีบนี่สัมปทานพวกมาม่าพวกกาแฟพวกอะไรนะ
อ๋อ ครับ
ศึกใหญ่เลยวะเนี่ย
อ่า
คือว่าแผลว่าใหญ่ที่สุดอะ
ครับ
ตั้งแต่ที่เห็นมาที่ตีกันนะพวกชุดนั้นอะ
อ่า ครับ
ผมนั่งนั่งไม่ได้พูดแบบคือหน้างานอะที่มีที่นั่งใช่ป่ะ
อ่า ครับ
แล้วเด็กในบ้านผมว่าคือว่าเพราะว่าเนี่ยเอาเหล็กใส่ใต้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 ถวายเลย
อ่า
แล้วเป๊ปซี่อ่ะใส่ไป
อ่า
ใช่ป่ะคือว่าแกเลยเขาหยิบเป๊ปซี่แกหยิบเด็กเนี่ยปุ๊บพอมากินเหมือนไม่ทำไม่รู้คือวางแผนว่าเตรียมการแล้ว
อ่า อ๋อ ครับ
เขาไม่รู้เลยว่าเราอ่ะจะปิดเขามา
อ่าอ่า
ใช่ป่ะ เสร็จปุ๊บพอพอร่างเด็กที่โดนแล้วพวกในบ้านเลย
ครับ
ไอ้พวกในบ้านก็เลย ผมชอบผมไม่ชอบใครหูหูหัวเลย ท่อดังผมไม่ชอบไปนะผมชอบเด็กพวกซักผ้าล้างจานเนี่ย
อ่า อ๋อ
ไอ้ที่มันไม่มีเด็กอะไรเราหินเนี่ยห่อเสื้อแล้วมัดอ่ะ
อ่า
เรื่องปวดทีแบบหล่นพวกปวดเห็นเห็นแล้วแบบว่าหล่นแบบ
อ๋อวันนั้นมีเรื่องกับเด็กเด็กเด็กที่ไหนพี่
สี่จังหวัด
สี่จังหวัดเลยเหรอ
สองจังหวัดปิดสี่จังหวัด
อ๋อเรามีแค่สองจังหวัดไปปิดสี่จังหวัด
สี่ร้อยพันฝ่า
อืมมีมีฝั่งเขามีจังหวัดอะไรบ้างพี่
นนทบุรีชัยนาท
อ่า อ่า
แล้วแล้วลพบุรี
ครับ
อ่างทอง
โอ้โห
จังหวัดมาว่าเขารับหมดเลย
อ่าอ่า
แล้ววิ่งมาทางทางทางบ้านสบอนั่ง
ครับผม
แต่ไอ้โห่ไอ้โห่บางด่าเลยไอ้เยี่ยมมึงรอมาถึงบ้านใส่หน้ากูก่อนแล้วนี้ว่ะ
อ่าอ่า
มันรู้หมดเลย
นะครับโคพูดแค่คำเดียวนะลุกหมดเลย
ใช่ ต้องตีตีแต่หัวหัวมันวิ่งเข้าเงี้ยแล้ว
อ่าของหัวฝั่งนู้นวิ่งเข้าลงเลี้ยงหมดเลย
เอาละ ใช่อยู่ตรงนี้เลย
เออ
ไอ้ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยในบ้านผมอ่ะเตี้ยในบ้านผมอ่ะแม่งแต่เด็กใหญ่แม่งแทงเข้าไปครึ่งงานเลยนะ
ครับ อ่าเตียราชบูรณะนะ
ใช่
ครับผม
เสร็จปุ๊บเราก็มา พี่พี่หัวหน้ามีพี่น้อย
อ่า
ว่า
ครับ
พี่ยอดพี่อะไร
อ่า
หูตีหมดแล้วเขาเขาเขาเข้าบัวเราเลยนะ
อ่า
ตีแล้วมอบแต่เด็กเด็กน้อยน้อยอ่ะมันคิดว่า
เจ้า ครับ อ่า
กระชากเหล็กกับพี่น้อยจนโดนตีเขาเรียกหัวเข้าเสร็จปุ๊บนั่งออกมาแล้ว
อ่า
ไม่ปิดแล้วมั่งชี้เด็กออกมาเป็นกระสอบเลยเนี่ยเขาเห็นเลยโอ้โหว่าไอ้เนี่ยกล้อง
อ่า
หน้าหักเนี่ยตอนตีผมบางร้านพวกอะไรไม่บ้าเรา
อ่า
จับมือนะบอกว่าบังผมพูดเลยบังอย่าร้องนะ
อ่า
ร้องเสียนะ
อ่า
ผมจานผมโดนมาหลายงานแล้วผมไม่ร้องไม่ร้อง
เออ
พอบางไม้โดนมาทีเดียวบังผมเออแล้วเพื่อน
เรามองปากเลย
กอง กองมันใหญ่ใช่ไหมแต่คนโดนแบบว่าวันนั้นสองหาเพื่อนหมด
อ่า อ่า
พอหาเพื่อนแล้วพวกนั้นรอรอหน้าห้องพักเลย
อ่า
ขึ้นซอยขึ้นซอยเป็นซอยที่ทรมานมากบอกว่าข้างล่างมันไล่เกี่ยวของเราเลยมันครอบมาแล้ว
เหรอ อ่า
มันขนาดนี้นะมันทำแบบว่าไม่ให้เรากินเลยเพราะบ้านหัวเกอร์ ไก่ไง มันกลัว
อ๋อ
กินไปแล้วขี้ผสมแกง
อ่าโอ้โห
เยี่ยวมันเยี่ยวใส่แกงลูกบังผมไม่กินแบบว่าจนแบบว่า
อ่า
มันเดินมาตะโกนผมว่าเฮ้ยมันไม่ผสมมันไม่ผสมผมไม่กินแล้วแม่เลยเออ
<laughs>
อยู่บนซอยใช่ป่ะเหล็กเหล็กฉากอ่ะผมงัดออกหมดเลยนะ
อ่า อ่า
อยู่บนซอยผมสามารถทำเหล็กได้ออกมาเป็นห้าสิบหกสิบตัว นั่งนั่งนั่งสวนกันแล้วอีกคนนึงก็ตีกลองร้องเพลงอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
แล้วส่งห้องห้องห้องหนีหนีอ่ะ
อ่า
เผื่อมีอะไรเมื่อปิดเราปิดแม่งก่อนเลย
อ่า
มีอยู่งานหนึ่งปิดบ้านเรา
ครับ
ไอ้กอลูกโป่งอ่ะ
อ๋อ
เจ๋งมาเอากระบะกระบะใส่ขนมปังอ่ะ
อ่าอ่า
กันเหล็กฟังมึงเดินยืนได้มึงแต่โดนวันปั๊บ
อ๋อกองลูกโป่งเขาอยู่ข้างล่างตอนนั้นพี่อยู่บนซอย
ใช่ บ้านโดนแทง
อ่า
ไอ้คนที่โดนแทงคือว่านอกข้อ
อ่า
ตกใจเขาแห่บุ๊วิ่งออกเป็นฟันเขานี่จริง
ครับ
ผมก็นั่งเดินหลังผมก็กลัวเลยสัตว์รอลงเลยเฮีย
อ่า
ผมก็คิดแบบว่าจะหาคอแต่คือว่าเกียร์หมดแล้วจากคือว่าส่งข้าวอุ้มลากเข้ามาซากจี้คอจบแล้วลงว่าปิดเลยอะแต่ไม่มีใครเอาผมไม่เอา
อ่า อืม
ผมมันถอดใจอะเราไม่อยู่ผมมีชื่อย้าย
ครับ อ่า
ย้ายไปดูประตูชัย
ครับผม
ประตูชัยไม่รับ
อ่า
แล้วสิงห์บุรี
อ่า
ที่เนี่ยฝั่งทนมันโคตรเกลียดเลยนะเพราะตอนนี้ยุคผีเข่งไปอ่ะ
อ่า ครับ
เขาให้อะไรให้มันขึ้นเลย
อ๋อ
แต่พอให้มันขึ้นเลยมันไปกระทืบพวกเด็กบ้านสิงห์บุรีแล้วบอกว่าสิงห์บุรีไม่มีที่อะไรเลย
อ่า
มันปิดดีเข่งแบบว่าโอ้โห
อ๋อ
ทั้งจังหวัดอะปิดแค่โคนเดียว
ครับ
พอได้เลยปุ๊บ ไอ้นี่เดินมาเลยปอนไอ้ไอ้แจ็คเจ๊แค่หน้า
ครับ
เดินมา
เออ
ผมใส่ตัวอยู่
เนี่ยเออ
ป่ะ ผมก็ไม่เลยผมก็เดินไปแล้วผมก็กลัวเดินไป
เออเออ
นั่งตามผมตามต่อเลย
อืม
สวนอ่ะ
อ๋อ
ใส่ตัวก็สวนอ่ะ
ครับ
พอว่ามันเจ๋งเดินมาสั่นต่อน้องเลยนะ
โค้ชเจ๋งโค้ชเจ๋งก็อยู่ด้วยนะ
เขาเด็กใหญ่หมดแล้วแล้วอยู่ดี
อ๋อ
ผมบอกใส่อะไรอยู่มันนะ
อืม
ที่จัดตุ๊ดมา
อ่า
มึงอยู่ที่ไหนบอกไม่ฝั่งผมไอ้ไก่คู่ฝั่งผมรู้เบี้ยตามาเลยอย่างตุ๊ดบางล่าง
อ่า ครับผม
มันพกมีแบบไม่ฟันเลยนะ
ครับผม
แล้วเหล็กไม่ยาวพกขึ้นพกพกเหล็กขึ้นทุกคนอ่ะ
อ๋อ ขอถามพี่นิดนึงว่า ตอนที่อยู่วัยหนุ่มอ่าสปก็ผูกกับ ฝั่งธนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วพอพอพี่ย้ายไปสิงห์บุรีพี่ก็ไปผูกกับสปที่สิงห์บุรีอีกคืออาจารย์ตุ๊ด
ใช่
ถูกป่ะเพราะอาจารย์ตุ๊ดเขายืนให้สป
ใช่ มันจะรู้เขาบ้านจะรู้เขาบ้าน
อ่าอาจารย์ตุ๊ดเป็นผู้บ้านสป ก็เท่ากับฝั่งธนกับสปนี่ผูกกันตั้งแต่เรือนจำวัยหนุ่มอยุธยาแล้วก็ไปเจอที่สิงห์บุรีก็ไปผูกกันที่สิงห์บุรีสปกับฝั่งธนนะโอเคครับ
ใช่ งั้นก็เจ๋งเขา เอาบ่ายฟาดเขาได้
อืม
เจ๋งดื้อเจ๋งไม่ยอมให้น้ำมือดี
อืม
แต่จะพอก็บังให้นะ
ครับ
แต่ มาโดนมาโดนมาโดนตอนหลังตอนที่ติดค่ายา
อ๋อ
เราเราก็บอกเจ๋งไม่ไปมอบมาอะไรเงี้ย
ครับ
คือเวลาเขาอ่ะคือไปก็ไปเสียก็เอา
ครับผม
ใช่ป่ะแต่คือว่าเขาไม่อยากให้ในบ้านอ่ะซวย
ครับ
เขาไปมอบเงียบ
อ๋อเจ๋งแอบไปมอบคนเดียว
ใช่
บ้านฝั่งธนเยอะไหมตอนนั้น
สี่คนมั้ง
สิบกว่าคนนะ
ใช่
รวมกับสปด้วยเป็นเท่าไหร่พี่ประมาณกี่คน
ประมาณนี้สบไม่ค่อยมีเรียนตู้เดียว
อ๋อ ครับนี่ก็เป็นรอบแรกของพี่ใช่ไหม รอบแรกของพี่ก็คืออยู่สองเรือนจำสามเรือนจำ
ใช่ ตอนแรก ตอนแรก ตามมาสิบปีหกเดือนติดไปประมาณสิบปี
สิบปีสิบสิบปีเลยเหรอ
ใช่ ทำไม่ได้เลย
โหก็เท่ากับพี่ติดกับยกแบกป้ายกลับบ้านเลยนะ
ใช่แล้วได้ลูกสุดท้ายลูกห้าหก
พี่คลองพี่มีคลองชั้นดีชั้นเยี่ยมไหม
ไม่เลย
ไม่เคยคลองชั้นเลยเหรอเร็วตลอดเลยเหรอ
เร็วมากหรอก ใช่เออฟูฟูครับ
อ่า
อภัยลูกห้าหกอ่ะ
อ๋อตอนที่พี่อยู่วัยหนุ่มอ่ะกับอยู่สิงห์บุรีเนี่ยความสิงห์บุรีนี่เป็นเหมือนเท็กซัสเลยไหมพี่
ใช่ครับ
อ่า
ว่า ว่าเปิดทุกอย่าง
อ่า
มีทุกอย่างตอนเล่นลงยาอะไรมีหมด
ครับ อ่า ที่วัยหนุ่มมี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 โทรศัพท์ไหมที่เขาเรียกว่านกน่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
มีแค่เกม
มีเกมใช่ไหมแต่ที่สิงห์บุรี
มีทุกคน
มีนะมีทุกอย่างเลยนะ
แต่ทุกคน
อ่า
ตามเครื่องมืออ่ะ
สามเครื่องหมื่นนะ
ถือให้นะ
สมัยก่อนนะนะสามเครื่องหมื่นนะ
คือเราเลือกเลยยี่ห้ออะไรได้
อ่าอ่า
แต่ถ้าเป็นแบบคู่อื่นคู่แบบว่าที่อื่นที่ผมฟังมาคือว่า
อ่า
โมโตว่าเกือบแสนนะ
เป็นแสนพี่เป็นแสน
ใช่แต่คู่นั้นคือว่าถูกมาก
ถือว่าถูกนะ ถูก
งานงานพวกยาที่อยู่ตัวเล็ก
อ่า
ไม่ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อถูกเลยพี่เข้าถูก
ที่ที่มันเจ็ดร้อย
สิบปีของพี่เนี่ยมันนานแค่ไหนในความรู้สึกพี่อ่ะตอนที่พี่อยู่ข้างในอ่ะ
ตอนอยู่ไม่นานนะ
อ่า
ตอนเรานั่งคิดตอนหลังย้อนหลัง
อ่า อ่า
ที่อยู่ได้ไงวะ
เออนะ
ตอนนั้นเราไปนั่งตีเราได้กีตาร์ไปมั้งเลยว่า
อ๋อ
มันวันเข้าไปห้องซ้อมออกมาแล้ว
เออ เออพี่พูดให้ฟังหน่อยเรื่องดนตรีเนี่ยพี่พี่ได้ฉายากอฟวากเนี่ย ใช่ไหมเพราะว่าพี่เป็นนักดนตรีอ่ะชอบพวกแนวไหนพี่
ใช่ แล้วโทรไปขึ้นไม่ทัน
แล้วพวกเมทัลล็อกนะโห
ใช่ ไอ้ช้างนี่เป็นนักร้องผมช้างก็ว้าวได้
อ่าช้างไหนพี่
ไอ้ช้างร็อกเกอร์
ช้างล็อกเกอร์นะช้างล็อก
เป็นนักร้องนำ
อ๋อช้างช้างล็อกเกอร์นี่เป็นนักร้องเนี่ยนะ
ใช่ไม่ผมเล่นกีตาร์เรา
อ่า
เมื่อฟังมันไม่มี เอ็ม พี สี่ เข้า
อ่าอ่า
จานเนี่ยผมอัดอัดทิ้งนะแล้วถ้าผมฟังผมแกมัน
อ่า ครับ
มันชอบอยู่ผู้อยู่เวลาพอเลย
อ่าอ่า
ผมก็เล่นมันทุกเพลง
ก็แสดงว่าพี่ก็มีความสามารถอย่างเงี้ยเล่นเล่นกีตาร์ได้
ไม่ได้
ร้องเพลงได้ด้วย
ครับ
เออ พี่พี่พูดถึงที่พี่มีความสามารถอย่างนี้พี่น่าจะมีพวกอุปกรณ์นะแล้วก็พวกอะไรแล้วก็พี่ทำแบบทำช่องนะนะ
ทางไม่ใช่เรื่อง
เคยทำช่องไหม
ไม่เคย
พี่เขาก็นั่งคุยกับผมนะพี่เขาบอกว่าเขาเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลนะครับพี่เขาเป็นเส้นเลือดสมองตีบด้วยนะ พี่เป็นเส้นเลือดสมองตีบด้วยนะครับแล้วก็มีพี่ไม่มีโรคอะไรแล้วมัน
เบาหวาน
มีเบาหวานด้วยนะ
ดี
เบาหวานพีบีนะพี่เขา ตอนนี้พี่เขาอ่า มีมีโรคประจำตัวได้นะ
แต่แต่เราเราภูมิใจตอนที่เราอยู่โรงพยาบาลอ่ะ
อ่า
เพื่อเราแบบปีอ่ะ
อ่าครับปีวันจันทร์นะ
แค่มันวิดีโอคอลผม
อ่าอ่า
แล้วมันก็คือว่าแต่
อ่า
ผมว่าใครรู้จักเขาบ้างไหมเพื่อที่ไหนช่วยมาหน่อยเราไม่มีตังค์สักบาทเลย
อ่า
ตังก็ก็คือว่าพวกเพื่อนที่ให้ตังมาประมาณ ห้าพันบาท
อ่าครับผมครับ
ทุกคนนะ หลายคนเหมือนกันที่ให้มาขอบคุณมากเลย
อืม อ่า
น้ำตาไหลเลยเราไม่เชื่อเยี่ยม ใจเหมือนกันเนี่ยบางคนไม่ไม่เจอนานบางคนแต่ว่าเจอแป๊บเดียวเขาหายไปก็ให้เรามาเจอเรา
ใช่ อ่า
ตอนนั้น
ตอนนี้นะพี่เขาก็ยังอยากจะบอกนะว่าพี่เขาว่าพี่ตอนนี้พี่เขาลำบากนะจ้ะตอนนี้พี่ลำบากนะ ก็คือ
ไม่ได้ได้ไม่ได้เอ็มที่อยู่ตรงนี้คือว่าผมแย่เลย
อ่า พี่เอ็มนะพี่เอ็มก็คือเจ้าของบ้านหลังนี้นะพี่เอ็มนะพี่เอ็มนี่ก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของพี่สมัยสมัยก่อนเลยนะมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ใช่ เด็กเด็กเลย
แต่เขาก็ดีนะไม่ทิ้งพี่นะ
ครับ
นิสัยดีมากนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนหายากนะครับเพื่อนที่ไม่ทิ้งเพื่อนนี่หายากนะสุดยอดนะสุดยอดสุดยอด ตอนนี้พี่มีอะไรอยากบอกเพื่อนๆไหมฝากบอกเพื่อนๆไหม
ก็ขอบคุณแบบทุกคนที่เคยเคยช่วยอะไรเงี้ยคอยช่วยทั้งตอนนี้ทั้งแบบตอนหลัง
อ่า
ผ่านมาคือว่า
ครับผม
เราแบบไม่ได้ตอบแทนอะไรแต่ทีเรามีปัญหาอะไรเราก็มีแค่ตัวเราที่เข้าไปช่วยได้ใช่ป่ะ
ใช่
เงินทองเราช่วยไม่ได้เพราะเราเราแย่
อ่า
อะไรเงี้ยงานการก็ไม่ได้ทำคือช่วยทำงาน
อ่าอ่า
ได้
ตอนนี้ตอนนี้พี่พี่ยังพักอยู่ที่เดิมไหมหรืออยู่ตรงไหนบอกเพื่อนเผื่อเพื่อนคนไหนอยากจะทักมาหาพี่หรือว่า
ตอนนี้อยู่บางคอ
อยากจะมาหาบางคอ
เขาทำสิบเอ็ด
ซอยสิบเอ็ดนะก็คือหลังวัดมะเกลือ
ใช่
อ่าพี่อยู่บางคอซอยสิบเอ็ดนะครับหลังวัดมะเกลือนะถ้าอยากติดต่อพี่เขาติดต่อทาง Facebook ได้ไหม
ได้
Facebook พี่ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อนี่แหละคุณ
อ๋อ Facebook ของพี่นะ Facebook ของเขานะครับพิมพ์นะครับผมชื่อเนรคุณนะ ก็จะเจอกับพี่เขาแล้วก็ทักมาพูดคุยพี่ก็ได้สำหรับเพื่อนๆที่เคยอยู่ในชีวิตพี่เขานะหรือว่าห่างหายออกไปจากชีวิตพี่เขานานแล้วนะก็ตอนนี้พี่เขาว่ายังยังยังอยู่นะครับยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ตรงนี้นะตัวจริงพี่ยังอยู่นะครับ เพื่อนๆคนไหนคิดถึงก็ทักทายพูดคุยกันมาได้นะมาเยี่ยมเยียนพี่ได้ตลอดเลยนะครับผม นะกำลังใจที่ดีนะครับเพื่อน เพื่อนต้องไม่ทิ้งเพื่อนนะครับแล้วก็อยากให้พี่พูดนิดนึงกับ วัยรุ่นยุคนี้ว่า เตือนน้องๆหน่อยว่าอย่า
ไม่ต้องไม่ต้องไป ทำตัวยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยมันไม่ไม่คุ้มหรอก
อ่า ครับ
อ่าอ่ามันอาจจะสนุกตอนที่เราที่เรายังไม่เกม
อ่า
แต่เราเกมไปแล้วเราจะรู้แล้วยิ่งยุคนี้คุกบ้างไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนแล้วเนี่ย
ใช่ อ่าเห็นมาขนาดพี่ก๊อฟยังพูดเลยนะพี่ก๊อฟวางบอกเลยคุกมันไม่น่าเข้าเหมือนเมื่อก่อนแล้วใช่ไหมพี่นะ
ลำบาก ลำบากจริงที่โกหมันแหละที่อยู่ได้กับคนมีตังค์
อ่า ใช่
ที่โกมันลงอยู่ใต้ล่างคนมีตังค์เลย
อ๋อสมัยก่อนที่โกขึ้นขึ้นนะเฟี้ยวนะ
จริง ใช่ คือว่าไม่มีตังค์ก็อยู่ได้แต่ตอนนี้ถ้าไม่มีตังค์ก็อยู่ไม่ได้อยู่แบบ
อ่า อ๋อ
ลำบากเลย
นอกจากคนมีตังค์ถึงจะอยู่สบายเหมือนที่โกสมัยก่อนนะ
ถ้าเราติดคุกนอนบนห้องเนี่ยต้องเสียค่าเช่าเลย
โอ้โห
คือว่า เดือนหนึ่งก็มีค่าเช่า
อ่า
ค่าค่าห้องอ่ะจ่ายค่าห้อง
อืม ครับ
ภรรยาที่ผมไปติดมาผมดูเลยไม่คุกแบบว่าเศรษฐกิจเลย
อ่า ครับผม
ต้องมีค่าเช่าคือจะเข้าชิงต้องเสียตังค์นะ
อ๋อ
นี่ก็นอนสายกลางไปหน้าบอก
ให้เขาเดินข้ามมานะสายกลางอะ
ภรรยาบ้านบ้านเราขึ้นอยู่
อ๋อ
เด็กกรุงเทพไปติดที่นู่นเยอะ
ครับผม
ไปติดมาอยู่สองเดือนผม
แล้วรอบล่าสุดพี่โดนไปปีไหนพี่
เร็วนะเพิ่งออกมาสองเดือนสอง
เพิ่งออกได้สองเดือนนะไปไปทัวร์พัทยามา
ใช่ ใช่ อยู่มามันก็มันอะ
ก็อยู่ได้นะพี่บ้านเราบ้านเราบ้านสับบ้านฝั่งธนขึ้นอยู่
ที่ที่ ใช่ที่นู้นยังเฮวอยู่
อ๋อก็ยังก็ยังก็ยังตื่นเต้นอยู่นะยังเปิดอยู่
ยังเปิดอยู่
ก็สุดท้ายนี้พี่พูดอะไรถึงสปกับฝั่งธนหน่อยพี่
คือว่าข้างในของเรากันน่ะใช่ป่ะ
อ่าครับ
ก็ยังเหมือนเดิมผมความคิดก็ยังเหมือนเดิมแบบปอก็ยังใจผมเหมือนเดิมเคยช่วยผมผมจำไม่หมดเขาก็เคยช่วยเรานะ
ครับผม อ่า
เขาก็ช่วยเรากลับตอนเขาเพิ่งเขาบ้านไม่อยู่ในในบ้านเราก็ดู
ครับ
<laughs> ย้าย
อ่า
เรื่องแล้ว
อืม
ทุกคนช้างอย่างเงี้ย
ครับ
ช้างล็อกเกอร์ช้าง เอบ้าแล้วก็
อ่า
สุภาพ
อ่าโอภาส
เก่งอ่าง
ครับผม
รู้อยู่ในใจเสมอทุกวันนี้ก็คุยกันนะ ตอนนี้ตั้งแต่ไอ้เก่งอ่างบวชผมก็ไม่ได้คุยกัน
อ่าครับ พี่วัดจันทร์อีกคนนึงนะที่ช่วยพี่ไว้นะพี่วัดจันทร์นี่ก็ใช้ได้นะ
ใช่ ดูของดีเลย
ครับผม
อันนี้โรงพยาบาลไม่ได้มันก็ได้
นะใช้ได้นะพี่ปิ๊กวัดจันทร์ฝนตกแล้วพี่ วันนี้ผมกับ อ่าพี่ก๊อฟว๊ากฝั่งธนนะครับต้องขอบคุณนะครับที่ดูคลิปมาจนจบนะครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับแชทชูความเครียดบุปการนะครับสปผูกกับฝั่งธนเหนียวแน่นทุกคุกนะครับขอบคุณมากครับผมฝนตกแล้วไปพี่ไปนั่งนั้น